อะไรอ่ะ ไอ้น้องอันนี้ชุด cockpit เดิมนี่ อ๋อเขาบอกให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้
หืม อ๋อตัวนี้ไม่เอาใช่ไหม
วางไว้ก่อน สวัสดีครับจากร้าน OKK Bike นะครับ วันนี้ลูกค้าก็มาประกอบ Giant Trinity นะฮะ เป็นไซส์ XS เราจะมารีวิวความพิเศษของเฟรมตัวนี้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจัดตัว Synco นะ เป็นชุด Performance สำหรับ Aero Bar สำหรับเฟรม Trinity โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะ คือของเดิมเนี่ย เขาออกมาตรงเนี้ยตัว stem เนี่ยเป็นอลูมิเนียม ส่วน base bar เนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเนี่ยฮะแต่ว่าด้วยชุดเมื่อกี้ที่น้าหยิบตัวนั้นขอตัวนั้นดูหน่อย ชุดเดิมเนี่ยซึ่งมันเป็นวัสดุ แบบนี้ซึ่งไม่สามารถปรับองศาต่างๆได้นะครับ ก็จะมีหลายสำนักที่ทำมาเพื่ออัปเกรดตัว Aero Bar ของ Giant เอง ซึ่งชุดเนี้ยเขาก็จะยกทิ้งออกไปนะครับ อัปเกรดเป็นชุดของทาง Synco นะ ซึ่งผมเห็นลูกค้าหลายคนก็ได้นำตัวชุดเนี้ยมาใช้งานแล้ว มันก็จะมีทั้งระบบเพจต่างๆนะครับ อย่างกล่องเนี้ยจะเป็นเพจ เดี๋ยวต้องรบกวนให้น้ำแก้วช่วยแกะหน่อยตัวนี้ยกเพจไปนะครับ ระวังนะ เพจแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลองเปิดดูนะ เป็นกล่องน่าจะเป็น aero สไลด์ตัวนี้ก่อน สไลด์ออกมาสไลด์ ตัวนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ดู เปิดด้านนี้ นี่นะ ผมปึ๊บ ตัวนี้ของ Synco ตัวนี้ก็ เป็นงานอลูมิเนียมนะ แต่จากลักษณะนี่เบาเหมือนกัน ก็ทรงเนี่ย ก็ทรงก็เป็นทรงเฉพาะของเขา ทรงอาจจะมีลีลามากกว่าเดิมซึ่งของเดิมเนี่ย aerobar ในชุดเขาอยู่ไหน
อุ๊ยนี่เข้ากับแขนดีนะ
aerobar เขาให้มาเป็นทรงเจ็ตสกีเดี๋ยวเราเปรียบเทียบ แต่ว่าของเดิมเนี่ยเป็นคาร์บอนนะครับ แต่ว่าน้ำหนักนี่ใกล้สูสีเลยนะ
ดูมันเข้ามือมากกว่า
แล้วก็ ส่วนตัว ของ Synco เขาก็จะเป็นทรงเอกลักษณ์ของเขานะ อาจจะไว้แบบนี้ด้วยซ้ำมั้งนะ ดูอย่างอาจจะเป็นไว้ทรงแบบนี้
ใช่มัน ไม่ใช่นะน่าจะเป็นอย่างนี้
ทรงมันอาจ ต้องลองวางพื้นนะ
เนี่ย
ลองเอา aerobar ตัวนั้นก่อน
มันเข้ามือมันเข้าช่วงนี้พอดี
มันเข้าลองวางกับพื้น ลองเอาตัวนู้นมาวางกับพื้นว่าอันไหนสูงกว่า โอ้หลอกตาจริง ทรง
ตรงนี้มันเข้ากับล็อกมือตรงนี้พอดี
Giant เดิมจะหัวเชิดกว่านะครับแต่ว่าด้วยระนาบที่เขายกขึ้นมาเนี่ย จากการตั้งพื้นเขาก็เนี่ยฮะเขาจะดูยกเรียบข้อมือมาตลอด เดี๋ยวเราตอนประกอบเดี๋ยวเรามารีวิวให้อีกทีนึงนะ
นี่เมื่อกี้ลองมันเข้าช่วงนี้พอดี
นี่เห็นไหมจะเข้าข้อมือเรียบร้อยกว่า
เข้าข้อมือพอดี
แล้วก็ ส่วนอุปกรณ์นะฮะระวังต่อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งเป็น part อันนี้เปิดขึ้นมา ได้ปะ ไม่ได้ เดี๋ยวนี้เปิดนี้เปิดนี้เปิดเอ้ย ไม่ได้ เปิดไหนวะ ลูกเล่นเยอะเลย ตัวนี้ก็เป็นชุด ยางที่ใส่บน aerobar เป็นของ Sinco โดยเฉพาะนะ นี่เป็น Time Trial Grip นะ มียาว 70 กับ 90 ซึ่งอยู่ในกล่องเลย ตัวนี้เป็นรุ่น Project 02 นะฮะ ก็จะเป็น option ก็จะมีเพจทรงคล้ายๆกับตัวของ Giant เองนะฮะแต่เพจตัวนี้กลับทำเป็นคาร์บอน แต่ aerobar เป็นตัวอลูมิเนียม วัสดุก็ออกมาเป็นคาร์บอนสวยงามครับ แล้วก็มีน็อต spacer air spacer ต่างๆให้มาครบนะครับ แล้วก็ อีกกล่องหนึ่งก็ เหมือนกันวัสดุ ก็จะมีตัวนี้อ๋อ คืออาจจะสวยกว่าตรงนี้นี่นะนี่
โอ้สวย
คือ จุดที่มันทำให้องศา ของ aerobar เขาเชิดกว่านะครับเนี่ยฮะตัวเวลาเราวางกับพื้นเนี่ย มันจะเชิดขึ้นมาทันทีเลย นะฮะ ก็จะเป็นการเพิ่มองศาให้มัน aerobar เนี่ยหัวกระดกมากกว่าตัวปกติซึ่งของ Giant เองเขาจะวางขนานพื้น อย่างชุดตัวนี้นะครับ นี่ชุด aerobar เนี่ยของเดิมเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะวางขนานพื้นเขาจะนอนไปขนานพื้นเลยแต่ชุดแต่งเนี่ยเวลาเขาวางปุ๊บ มันก็จะเชิดเพื่อเพิ่มองศา ของข้อมือให้มัน สามารถกระดกแล้วว่าการขี่ก็จับที่ aerobar ได้ง่ายมากขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แต่งทั้งหมดของตัวชุดของ Sinco นะครับ ส่วนราคานี้ผมไม่แน่ใจเลยเพราะว่าลูกค้าไม่ได้แจ้งมาเขาจัดมาเองนะฮะ ก็แค่มาให้ดูวัสดุต่างๆซึ่ง ผมว่าน้ำหนักอาจจะมีมากกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าเราได้จุดชดเชยในการ ใช้งาน ความสะดวกสบาย comfort ในการใช้จักรยานตัวของรถ TT มากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมถามราคาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีนะครับ ก็ขอบพระคุณมากฮะตอนนี้เวลาก็ 11:50 แล้ว ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับจากร้าน OKK Bike ครับ